สวัสดีครับวันนี้มาตำกุ้งสดนะครับทุกคนไปไปกินไปตำกันเลยครับ น้ำตาลทรายแดง ผงนัว
มาแล้วให้กำลังใจผัว
น้ำตาลปี๊บครับ
จ้ารสดีใส่หรือยังที่รัก
ยังไม่ใส่
ยังไม่ใส่หรอ
เพราะไม่ชอบกินรสดีครับ
เออชอบกินเราไหมอ่ะ ฮะ
น้ำปลาร้านะครับ
ระหว่างรสดีกับรอนชอบอันไหนกัน
อื
ว
ม
ี โอ้ยโอ๊ยโอ๊ยกลัวน้ำปลาร้าเข้าตาให้ผัวตำก่อน
มันมีด้วยเหรอรสดีเหรอ
<laughs> น้ำมะนาวคั้นสดนะครับ
ผัวแกเยี่ยมกว่าอีก้าบอกว่าอีก้าใส่เกงบ็อกเซอร์มาทำงาน
มะนาวสี่นะครับ โอเค ถั่วฝักยาว ขออนุญาตชิมกันนะครับ
แกเป็นหนังสือดี แกจะชอบบอกว่า
ปลาร้าสุพรรณนะครับปลาร้าตัว
เราเป็นผู้หญิงเราจะต้องทำงานบ้านงานเรือนให้ผัว ห้ามพูดเถียง ดีๆหนูก็เลยบอกว่าเพราะยายขยันไงยายไม่มีผัว
กุ้งสดสดกุ้งสดเลยนะครับ
จุกรู
คลุกเคล้าครับ
อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวเออเออ
ชิมรอบหนึ่ง
อร่อยไหม อ่ะให้เมียชิมก็ได้อร่อยไหมผัวตำอร่อยไหม ป้อนเมียหน่อยป้อนเมียหน่อย ป้อนเมียหน่อย อุ้ยอร่อยมากบูม
โอ้ย
มึงอย่าแกล้งกูนะอีสอง อืมอุ้ยทำไมผัวตำอร่อยอ่ะ
งงมาก
บูมอร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยอ่ะ อร่อยพอกัน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เอออร่อยพอกันเลย
จุกเลยอ่ะ เคปะ
บูมอยากจุกต้องทำยังไงอ่ะ
อุ้ยจุกเลยเนี่ย เอาไม่ไม่เอา
ไปผัวไปกินหลังบ้านเลย ขนมจีนให้ผัวหน่อย
โอเค ไป
ไปเลยจ้า
ไปเลยครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับคุณสอนะครับ มาวันนี้คุณสอพาพามากินแซ่บนะครับมาวันนี้เราก็ตำกุ้งสดนะครับ กุ้งสดนะครับ
กุ้งตัวใหญ่ๆเลย
ใช่ครับแล้วก็มีปลาร้าหรือปลาแดก
ปลาแดกจากไหน
ปลาร้าสุพรรณบุรีครับ
โอ้โหสดสด
อืม ทำเองเหรอครับ โอเค ไปไปกินกันเลยครับ อืม
เรามานั่งกินท่ามกลางธรรมชาติเหมือนเดิมนะฮะ
อืม อืม กุ้งเด้งมาก ไก่ทอดครับทุกคน อืม แซ่บมาก
อืมดูสิ อือหือ
อื้อหือกุ้งสดเด้งมากอ่ะ ทางร้านเราทำไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับทุกคน อือหือ อือหือ อร่อย ไม่เคยกินกุ้งสดเลยนะ
อืม อร่อยไหม
อร่อย ไม่มีกลิ่นคาวเลยเก่าตอนแรกคิดว่ามันจะมีกลิ่นคาวบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยชอบกิน
อ๋อ
นี่ครั้งแรกนะ ไม่มีกลิ่นคาวเลย สดเด้งมาก
รอบหน้าต้องลองปูม้าแล้วนะ
ใช่
<laughs> แล้วของสดจริงมันจะไม่มีกลิ่น
ใช่ครับ วันนี้ทางร้านเราก็ทำเมนู อ่า ต้มผักกาดดองกับกระดูกหมูนะครับ ให้ลูกน้อง
เลี้ยงพนักงาน
ใช่ แล้วก็มีกะเพราเป็ดด้วย
กะเพราเป็ดนี่ขายดีมากเลยอ่ะแป๊บเดียวหมด
ใช่แป๊บเดียวหมด
<laughs> ไปเอาไม่ทันเลย
อือหือ อร่อย
อยากไปพายเรือเล่นอะ
ต้องไปสุพรรณ
อืมเนี่ยเนี่ยพายตรงเนี้ย
อ่า ไปสุพรรณป่ะ สุพรรณข้างหลังบ้าน บ้านสอนนี่คือแบบเหมือนยังทะเลเลยอ่ะ
อืม
อือหือ หมูเปื่อยมาก อร่อย เสียงคุ้นๆเนาะ
อืมเสียงคุณคุณ <laughs> เสียงใคร
เสียงใคร
อ๋อดูกุ้งโอ้โหมันใหญ่อย่างนี้
กุ้งสด
ทำไมมันเด้งอย่างนี้ครับคุณสอ
อือหือ เด้งมาก เอฟ ซี ที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็อย่าลืมให้นี่ด้วยนะครับ กดกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็เข้าไปตอบกับเจ๊ต่อนะครับ
อืม
ใช่แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจใหม่ด้วยนะครับ ชื่อเพจว่าเพจผัวอีแรดฝาก เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
จ้า
ไก่ทอดมาร้อนๆเลยอร่อยปลาแดกสุพรรณครับ
แต่ขอดูใกล้ๆหน่อยสิปลาแดกสุพรรณ
อื้อหือ
ทำจากปลาอะไรครับคุณสอ
อันนี้ปลานิลครับปลานิลตัวเล็กๆนะครับ
อืม
อร่อยมากอ่ะกุ้งสดตัวนึง
ไหนราดสีโอ้โหราดอีกราดอีกราดอีกสุดยอดมากครับเผ็ดบ้างไหมเนี่ย
เผ็ดแซ่บมาก
อร่อยไหมไก่
อร่อยมากแล้วร้อน
อือหือ
ๆอร่อยมาก เอฟ ซี ที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเพจใหม่ด้วยนะครับชื่อว่าเพจผัวอีแรดครับ เอฟ ซี อยากจะให้กินอะไรก็คอมเมนต์มาใต้โพสต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คุณสอขออำลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย